ส่งกำลังใจหลังโอบ บอกตัวเองสู้ ถามถึงมะปราง ผู้จัดการตอบปมเลิกฝ่ายหญิงมีใหม่ค่ะสำหรับกระแสคู่รักเสียงดีเลิกอีกคู่ ฝ่ายหญิงมีคนใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างหนัก ล่าสุดทางด้านโอบนิธิ คู่ที่ถูกจับตาเลิกราได้ออกมาโพสต์สตอรี่ ไอ จี เป็นการให้กำลังใจตัวเองค่ะ ซึ่งได้ระบุว่าพี่โอบสู้ๆ ท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม ส่วนทางด้านมะปรางได้เผยภาพไปกินข้าวกับกลุ่มเพื่อนอย่างออฟปองศักดิ์และหญิงรัฐาค่ะ โดยมีแฟนๆเข้ามาถามเรื่องเลิกกับแฟนหนุ่มโอบเป็นจำนวนมาก ทางนี้ได้ยังมีการติดต่อทั้งคู่เพื่อถามถึงกระแสข่าวที่ถูกจับโยงนั้น ซึ่งผู้จัดการทั้งคู่ได้เผยว่ารอให้ทั้งสองคนออกมาตอบเอง ซึ่งในตอนนี้ยังไม่สะดวกและยังไม่มีงานที่จะออกค่ะ อย่างไรก็ตามก็คงต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่ว่าจะใช้คู่ของตัวเองกันหรือไม่ค่ะ